ตัวหนังสือสีดำ
เป็นสีดำ
ใช่ค่ะ
อืมไม่แน่
แม่ครูฝันไม่เคยเห็นตัวสีแดงอะไรหรอกลูกมีแต่น้ำตาลกับดำเลยจ้ะลูก
ครับ อ๋อครับแล้วงวดนั้นที่665ที่ถูก3ตัวฝันยังไงครับแม่ครู
665ก็ฝันว่านั่นคือเขามาตะโกนบอก995ก็ให้กลับเป็น 665จ้ะนั่น
ครับ ครับ แต่รอบนี้เห็นเลขเป็นตัว
เห็นเป็นตัว เป็นเหมือนบัตรคิวอ่ะบัตรสี่เหลี่ยม
อืม
บางๆนะ
ดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้บรรยากาศสดๆนะคะ อยู่บ้านแม่ครูลัดดานะคะ มาตามแนวทาง หลานกำข้าวสารนะคะ ที่ผ่านมาก็เข้า 50 ตรงๆนะคะ หลานกำได้ 50 เมตรนะคะท่านผู้ชม ก็ถือว่าแม่นนะคะ เด็กมีเซนส์นะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ เตรียมขันห้าก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะเพื่อที่จะไหว้ขอพรปู่ เป็นปู่พญานาคนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนบ้านนะคะ
เปล่า ส่วนใหญ่จะถามเกี่ยวกับ เนาะแม่ครูสบายไหมไปไหนทำไมไม่เห็นออกกล้องนะครับท่านผู้ชม แอดมินก็เลยมาตามแนวทางให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับผมเนาะ งวดเมื่อกี้แอดมินก็เชื่อนะครับผมว่าต้องมีคนเนี่ยได้โชคได้ลาภกับแม่ครูนี่เยอะนะครับเพราะว่าเลขแม่ครู50ตรงๆไม่ต้องตัดนะครับ เดี๋ยวแม่ครูเนี่ยจัดการตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะให้ หลานน้อยเนี่ยมากำข้าวสารให้เนาะครับทุกคนก็มีบุญนั่นแหละแอดใช่ครับผมทุกคนก็มีบุญเนาะคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็มีบุญหมดทุกคนนั่นแหละครับผม <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นไปเนาะรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
สิหลับแล้วเด้อบัดนี้
<laughs>
เพิ่งป่วยแห้งหลายสิหลับก่อน
<laughs>
หรือคือลงไป
อืมถ้าเกิดหลานหลับแม่ครูได้จับข้าวสารเองทีนี้
น่าจะกระซันเอง
<laughs> หลานน้อยหลับให้แม่ครูจับเอง
ปกติไม่เคยนอนสองข้างนะ
อ๋อครับ อืม
ทำไมไม่สั่นจัง
มือสั่น
จุดเทียนจะไม่อยู่เลยนะ
อ๋อครับแม่ครูเป็นอะไรมือสั่น
เดี๋ยว สั่นมาตั้งแต่ข้างใน
อ๋อครับ อืมดูสิแม่ครูมือสั่นตึ๊ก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 
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันนี้ ลูกนาคี ได้ มีขันห้า ธูปเทียน ได้จุด สักการะบูชาองค์ปู่เอากันนัน พ่อผมหอมแม่มวยนางนีปู่องค์ดำแสนสิรินาคราชปู่ศรีสัตนาคราช ปู่แปดศอกปู่ชีวกเทพเทวดา ทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาลภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีเจ้าบ้านเจ้าเรือนณที่ตรงนี้ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาก็ดีเหล็กไหลวัชรธาตุตระกูลเหล็กไหลสุริยันจันทราเพชรนาข้างเขี้ยวหนุมาน เสริมสร้างบารมีนำพาชีวิตของลูก หลานคนนี้ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภวันนี้จะพา หลานน้อยอานนท์หรือชนันทรล่าหารขวบ4 เดือนวันนี้คือขวบ4 เดือน จะให้กำข้าวสารเป็นแนวทางให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC นะเจ้าค่ะให้เทพเทวดาเอากระนายองค์ปู่องค์ย่าผมเจ้าที่แม่พระธรณีปู่แปดศอกพ่อผมโหมแม่มวยนางนีที่เกิดกับเกศา ของข้าพเจ้าลัดดาหงสมศรี ชื่อเก่าปัจจุบันทิติรัตน์หงสมศรี บุญบารมีคู่หลานหลานกับแม่ครูคนนี้ให้เป็นหลานคู่บุญคู่บารมี กำข้าวสารก็ขอให้แม่นแม่นด้วยเธอเจ้าค่ะ นำพาบันดาลโชคลาภให้ลูกให้หลานให้หลานน้อยกำข้าวสารให้เจ้าค่ะงวดนี้ ได้ตรงตรงเหมือน50เลขที่ผ่านมาเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
สาธุนะคะ
ก็50ถูกตรงๆเลยนะครับ
พ่อพ่อแม่แม่ FC โลทั่วประเทศเนาะ
ครับ
ไม่ปู่เนาะ ปู่ตรง สองตัวล่าง งวดก่อนมาล่างเนาะลูกเนาะ
ครับงวดก่อนถูกล่างครับ
ถูกล่าง
งวดนี้สงสัยจะเป็น3ตัวบนครับแม่ครู
ตัวตรง สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวานเมตังสเมตาปทันตาวิคิตจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปสิริสิขารตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตรุบนะคะเนเคหะวัตุมิเคเตปุมมาจยันตุเทวาชนะทรวิสเมยะขะคันทัปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลยัมปทันตาธรรมสวากาอิสิมกลานาไดสิโนลจิมกราลาไดสิโนลจิโนเกสิมไรโนนอิสินกเรระกอิสิกาวุจคามลานาดจะดาลจินลจิมกลาโนหินลจิอิสิมกรโนจะลอิสิมกลานาไดจะโนลจิมกลานิโนลจิโนอิสิกาวุจกาลจกาลจกาสนมลจกาอิสินกลจินลจินกาสินกลจินลจิกรอิสิกาจิกรมาชนะจินลจินกจินจินอิสินมลเกโนจินจินมลติสิ จะให้เรื่อยๆนะลูกนะจะรอสินมันก็สินสินมาสิน
อ๋อครับผมสาธุครับปู่
วัวการจะการสินมาสินก็เอาหลานน้อยขึ้นมาได้แล้วจะรออิสระกาลนกาลจะกรอสินอิสระกาจะก
อืมครับผม ปู่บอกให้เอาหลานน้อยขึ้นมา
เจ้าอานนท์นะลูกนะเจ้าอานนท์มาลูกมา
สาธุสาธุสาธุนะครับผม ครับปู่บอกจะให้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยฉันหอฉันมังกรฉันกวนฉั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 น มีเฮอีกนะลูกนะเจ้าอานนท์
ครับปู่ ครับปู่ดูค่อนข้างจะอารมณ์ดีนะครับวันนี้ เจ้าอานนท์ <laughs> เจ้าอานนท์
เอามา เอามา แล้วตื่นแล้วลืนตาแล้วมา เอามาก่อน
ลืมตาแล้ว
อาจารย์
มาเร็วมากเลย
อาจารย์อานนท์
เดี๋ยวกำสักแวะแล้วก็ให้น้องไปนอนพักผ่อนเนาะ
เอานอนคืน
ครับผม อาจารย์อานนท์นะครับท่านผู้ชม
เจ้า
อาจารย์น้อยนะครับผม
เจ้าเจ้าเรียกเจ้า
เจ้า
เจ้า เจ้าอานนท์
ครับ
มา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 เอามานี่ มาเร็วเร็วเอามานี่ก่อนลูกส่งมานี่เลยเดินมานี่เลย
ร้องไห้แล้ว
มาทางนี้เลยลูก
จริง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 
อายุกะใหญ่เดียวอ่ะ
เออเออ อ๋อ โอ้
โอ้จะก็ทำอะไรฉันหอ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 ฉันหอ ลูกจับ
อ่ะ ทำอะไรลูก
จับ
เออทุจ้าทุจ้า
จับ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 ข้าวสารให้
ครับเออครับ
จับข้าวสารให้พ่อ
ทุจ้า
FC พ่อแอดมินก่อนเร็วให้ลุงแอดมินก่อนอ่ะจับ กำแล้วใส่นี่เลยกำแล้วเทเอาใส่นี่
โอ
โอ้
้ โอ้
ไม่มีกับมือเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วพอแล้ว
พอแล้ว <laughs>
หนูมานับให้ก่อนเร็ว
เดี๋ยวเอ๊ะ
ให้แม่เขานับ นั่นแม่เอาแม่นั่งนับให้ลูกก่อน
อืมครับ อืม
อยากจะนับถูกไหม นับถูกเลยเนาะ
อืม
เอาให้แม่นแม่นเหมือนงวดที่50เนอะ
อืมครับ นี่นะ
ไม่ร้องเลย
เมื่อกี้จะร้องไห้เมื่อกี้นิ่งเลย
ไม่ร้อง นั่งมองกล้องเฉยเลย
<laughs> ยิ้มแล้วเห็นไหมนะ ยิ้มแล้ว อืมครับผมในระหว่างที่รอก็เดี๋ยวถามความฝันแม่ครูไปด้วยก็ได้เนาะ
จ้ะ
นะครับผมก็คือหลังจากที่ปล่อยชุดต่องวดมาแม่ครูก็ฝันดีมากเลยใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะฝันว่ามิแต่ได้ข้าวของได้ใส่กำไล
กำไรเหมือนในข้อมือแม่ครูนี่ใช่ไหมครับ
แต่เป็นเศียรเป็นหัวเป็นเศียร9 เศียร
ครับ
ได้ใส่แขนเลยเป็น อะไรนะเขาว่าเป็นเงินอ่ะ เป็นแบบไม่มีสีไม่มีอะไรนะเป็นขาวไปหมดเลยนะลูกแต่เป็นหัว เก้าเศียรเป็นเศียรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ ก็คือเหมือนปู่อนันต์อย่างนี้ใช่ไหมครับแม่ครูหรือว่าเป็นเศียรพญานาค
ทีนี้ เป็นเศียรพญานาคเลย
ครับ
เป็นเศียรเป็นหัวเก้าหัวเลย
ครับ
แต่เป็นเงินขาวหมดเลยนะสวยมาก
อือฮึ มียิ้ม <chuckles> มามาเล่นกับลุงเร็ว
ไปหาลุงไป
เออ หาลุงไหม
ต้องแล้ววันนี้
หาลุงไหม ตุ๊จ้าตุ๊จ้า FC หน่อยเร็ว
อาทุจ้า
ลูกตุ๊จ้า FC หน่อย
อาทุจ้า ฮะ
ใส่ลาย
96 เมตร
96 เมตร
โอ้
แม่เสี่ยง96 69แม่ฝันว่าได้ใส่กำไล
อ๋อ ครับ
ใช่แล้วเมื่อคืนฝันว่าได้เก็บแตงไทย2 ลูก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้กินเห็นอะไรก็ได้กินกินลูก
ครับ ครับ
แม่เสี่ยง96 69นะบอกเลยแต่ไม่กล้าพูด
อืม ครับ
96 เมตรนะคะ9669นะคะพ่อแม่ FC หลานกำข้าวสาร
อื ม ครับ
โอ้ เนียงเอาไปก่อนเร็ว
<chuckles>
มาเอาลูกไป ปั๊บแป๊บหนึ่ง
มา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 อยู่กับลุงมา
เอารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เสร็จแล้ว
มาอยู่กับลุงอยู่กับลุงแล้วเออโอ้
โอ้ ยโอ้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 ย
อยู่กับลุงอยู่กับลุง
โอ้
เอออยู่กับลุง
ย
อยู่กับลุง เออ
หมดเวลาแล้ว
เอออยู่กับยายหมดเวลาออกแล้ว
อยู่กับยายอ๋อพอแล้ว
อยากมา
เออ เออเออไปอยู่กับยายไปอยู่กับยาย
เอามาอย่างงั้นมา
อยู่กับยายก็ได้
ทำยังไงหรอกเนาะ
เอออยู่กับยายก็ได้เออ
FC เจ้าค่ะเอาหลานด้วยเอาแม่ด้วย
เออเออ อยู่กับ FC ก็ได้เอ้ย
โอ้เขาไม่อยากเขาอยากออกกล้อง
อยากออกกล้องอยากออกกล้อง
ตาแป๋วเชียวเข้ามา
เฮ้ย
เออ <chuckles>
มาแม่นดอกอยากเล่นขากล้อง
อืมครับ
ทีนี้ก็ฝันอย่างนั้นแหละลูก
ครับ
แล้วก็มีพ่อ FC นะ
ครับ
ฝันว่ามาที่ตำหนักแม่ครูแล้วถามว่าแม่ครูได้ตัวไหน ว่าแม่ครูยกมือแบบนี้ ท่านว่าเป็น7แล้วก็ยกอีก 2ท่านว่า72ที่บอก 59ที่ว่าฝันว่าแม่ครูไปบอก59แล้วออก59กับ665นั่นน่ะจ้ะ
ครับ อ๋อ อ๋องวดนั้นที่ถูก3ตัวใช่ไหมครับแม่ครู
จ้านั่นแหละลูก
อ๋อ
อันนี้ว่าฝันว่าแม่ครูยกมือชี้นิ้วบอก72จ้ะ
<chuckles> เออ อ๋อครับ 72
ก็แค่นั้นจ้ะลูก แต่
อืม
6996นะแม่ครูเสี่ยง
เสี่ยงยังไงครับแม่ครู
เขียนไว้ใต้หมอน
อ๋อเอาเขียนเลขไปนอนทับ
เลขชอบ ใช่ค่ะแล้วก็ฝันว่าได้ใส่กำไล
ครับอะ ออกไหมออกไหมครับออกไหมลูก
แล้วมากำข้าวสาร
ออก อือฮึ
หลานกำข้าวสารก็ได้ เมื่อกี้ได้แล้วนะ96หรือ69นะ
96
96แต่แม่ครูเสียง69
ครับ อือฮึ เออแต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเดียวกันใช่ไหมครับแม่ครู
อย่าไปนะลูก จ้าจ้า
69กับ96เนาะ
จ้า
อืมครับ
ออกบ่ลูก
ออกไหมลูก
ออกไหม
ออกไหมครับ ออกไหมครับ ออกไหม
ออก
<chuckles> เออเออ <chuckles> เออ
ดีครับดีครับก่อน
ดีครับ
ดีคร
เอัอครับ
บ ดีครับดีครับก่อน
<chuckles>
ดีครับดีครับช่วยๆหล่อๆก่อนเร็ว
อืม
ไม่มีใครเอาให้เนาะทำยังไงเนาะ
เออนะยายก็นั่งอยู่ข้างล่างไป
จ้ะ
ไปเดี๋ยวพี่พาไป
ไป
ไปหายาย
ให้ลุงพาไปนะ
ไปเดี๋ยวลุงพาไปหายาย
ไปหายายแหม่มนะ
เออไปหายายแมว
ไปหายายก่อนเนอะ
มา
อ่ะ
เออ
สะสมนะแข็งแรงนะ
โอ้แข็งแรงขนาด
แข็งแรงนะลูกจับอย่างนี้แทบจะไม่นั่นนะ
อืมไป เออ
มาไปแล้วถึงเวลาไปแล้ว
อืม <chuckles>
จ้ะนั่นแหละแม่ก็ฝันอย่างนั้นเลยลูกแล้วก็มี
แข็งแรง
FC ฝัน
ครับ
ค่ะแล้วขอบคุณนะคะของก็มาถึงแล้วนะคะ
ของ
FC ที่ได้ส่งของมาให้ขนมหลานค่ะ
ครับ
จะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
อืมครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม
พ่อ FC พ่อแม่แม่ FC ไม่ว่าจะเป็นหมูหยอง ของหลานน้อย
ครับ
จากจังหวัดตรังนะคะ
ครับ
จ้ะแล้วก็ขนมค่ะ
ครับ
มาจากต่างจังหวัดไกลเหมือนกันนะคะของมาถึงแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
อืมครับ ครับผม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพ่อแม่แม่ FC
ครับ
ที่ศรัทธาเนาะองค์ปู่แม่ครูแล้วก็หลานตัวน้อยนะคะเจ้าอานนท์ค่ะ
ครับ เจ้าอานนท์
จ้ะ
อืมครับผมเมื่อกี้
ขอบคุณมากนะคะแทนหลานด้วย
ปู่บอกว่า ครับผม
จ้ะ
ปู่บอกว่าจะให้ไปเรื่อยๆเลยครับแม่ครู
อ๋อเหรอคะลูก
ครับปู่บอกว่าจะให้ไปเรื่อยๆ
อย่างนั้นก็ดีเลยเนาะจ้ะ
ครับ อืมแล้วปู่ก็เรียกเจ้าอานนท์
อ๋อ
นะครับผมไม่แน่อาจโชคลาภนี้อาจจะมาทางหลานน้อยก็ได้เนาะแม่ครู
ก็นั่นแหละลูกเพราะว่าแม่ก็ไหนจะหลานเนาะมันไม่ค่อย
ครับ
นั่นแหละ
ครับแล้ว
แต่ว่าถ้าได้ฝันก็ดีเนาะ
ครับ
เลขธูปไม่เข้าแล้วนะ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ยังไงเนาะ3 3 4เราก็ไม่รู้เนาะ
ไม่แน่มันอาจจะมาเลขธูปก็ได้เพราะว่าหลังจากที่ปล่อยชุดต่องวด
ฝันดีอย่างนี้นะคือฝันดีมาตลอดเลย
แม่ครู ครับ
แต่ว่าที่เห็นวันนั้นก็อาจจะเป็น37ก็ได้ที่แม่ว่าให้
โอ้ นั่นเลยลูกแล้วอีกตัวหนึ่งที่ว่าแม่ฝันว่ามีผู้ชาย
กันไว้เนาะ
ร่างดำใหญ่
ครับ
เอาเหมือนเป็น บัตรคิวงั้นแหละมายื่นให้นะ
อ๋ออ๋อที่แม่ครู
แต่เป็นตัวดำนะลูก
ครับเป็นยังไงครับ
565
บัตรคิว
บัตรคิวเป็น565นะ
565
จ้ะ
อ๋อครับ
ฝัน
เป็นใครมาจากไหนครับแม่ครูผู้ชาย
ไม่รู้ค่ะลูก
อืมครับเป็น
ตัวดำใหญ่คนตัวดำใหญ่
ครับ
จ้ะ เอามายื่นให้แม่เป็นเหมือนบัตรคิวแต่เลข3ตัว
ครับ
565ค่ะ
ครับ
แต่เลขบัตรคิวไม่เคยมีขนาดนี้หรอกเนาะ เวลาเราไปหยิบจับไปกรมที่ดินไปอะไรต่างๆธกส.อะไรแบบนี้ไม่มี
อืม ครับผม
แต่อันนี้565ลูกมองดูไป565แล้วก็ยาย
อ๋อ
ปลุกพร้อมทั้งหลานพร้อมกันเลยก็สะดุ้งเลย
ครับ อืม565
ใช่ฝันคืนก่อน2 คืนแล้ว
อืมครับแล้ว
ทำไมเลขเยอะจังล่ะเนาะ
ครับ
บ่หลายเด้อค่ะเลขธูปมี334กับ37กำกสารได้96แล้วก็ความฝันอีกเม็ดหนึ่ง565แค่นั้นเอง
นี่ลูก
อืมครับ
คันเฮาบ่กลับหัวนะคะแม่
อ๋อเอาเนาะ เออไม่เยอะหรอกค่ะเนาะ
ครับ ครับ เออแล้ว ขออนุญาตถามแม่ครูหน่อยครับว่าคนที่เอาบัตรคิวมาให้นี่เป็นใครครับแม่ครู ไม่เห็นหน้าใช่ไหมครับ
ไม่เห็นแต่เห็นร่างดำ
โอ้เป็นผู้ชายร่างดำใหญ่
ใหญ่ใช่ใช่ค่ะ
อืมครับ
เอามายื่นให้เลย
ครับ
อาจจะปูหรือเปล่า
แต่เป็นตัวดำนะคะ
ครับผม
ที่เหมือนเราไปจับบัตรคิวตาม
ตามจะไปทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตามธกสตามกรมที่ดินแบบนี้อะบัตรอย่างนั้นเลยลูก
อืมครับ เหมือนจะไปทำธุระอะไรก็ต้องจับบัตรคิว
ใช่จับบัตรคิว 565
ครับ แล้วเราได้พูดอะไรไหมครับแม่ครู
เขาว่าอ่ะอ้าวนี่เอาไปนี่ให้แล้วนะ เอาไปเถอะ
อ๋อ
แม่ครูก็ว่าเอามันเป็นบัตรคิวเนาะดูไปเหมือนบัตรคิวแต่แม่ครูไม่ได้พูดอะไรหรอก
ครับ
ก็หยิบมา
ครับ
ก็เห็น565แล้วก็ ยายปลูกหลานก็ร้องกินนมพร้อมกันเลย
อืมครับ
จ้ะ
อืม
ประมาณตี 3นี่แหละ
ครับ รู้สึกว่า
แล้วจำได้เลย
ครับ จำได้ทุกวันตอนนี้ก็ยังจำได้อยู่
จำได้เลยลูก
อืมหรือว่าอาจจะเป็นปู่แปดศอกท่านก็ได้ใช่ไหมครับแม่ครู
อาจจะเป็นไปได้เนาะปู่จะแปลงเป็นยังไงก็ได้เนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ร่างทิพย์แบบนี้ค่ะ
ครับเนรมิตเป็นอะไรก็ได้ให้เราเห็น
ใช่เนรมิตนั่นแหละแปลงกายเป็นยังไงก็ได้เนรมิตแบบไหนก็ได้
ครับ ครับ ครับผม
แต่หลานกำข้าวสารได้96นี่นะสวยนะ
อืม ครับ อืมแล้ว
เพราะว่าเลขเสียงก็คือ 69ตั้งแต่ต่องวดเสียงดูว่า69
ครับ ครับ
เขียนไว้กับหมอนนะลูก
อ๋อเขียนเสียงไว้ไปนอนทับ
จ้า
อ๋อครับ69แต่หลานจับได้96
ใช่ค่ะเลขกลับกันเนาะก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกัน
อืมครับ FC คอมเมนต์ว่าจะมา 995อีกไหมแม่
เอ๊ะจับแค่นิดเดียวเองเนาะแต่นับได้ทั้ง96เม็ดเนาะ
เหมือนจะไม่
ครับ
เขาจับไม่เยอะนะลูกแค่
ถึงนะ
เออ
ปลายนิ้วเขาไม่ได้กำแบบนี้นะเขาจะกำแค่ปลายนิ้วแล้วก็
ครับ
งวดก่อนเขาว่าอ่ะอันนี้ไม่มีอ่ะเลย
เออครับสงสัยเพิ่งตื่นนอนด้วยหรือเปล่าเนาะ
<laughs> ตื่นนอนก็เนาะเพิ่งนอนได้พอ5 นาทีเขาไม่เคยนอนรอบสองเลยนะ
อืมครับ ครับ อืมแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ย
สงสัยเขาจะหลับ
ก่อนที่ฝ่ายสามีจะนำหลานเนี่ยไปอยู่ด้วยเคยบอกแนวทางแม่ครูถูก2งวดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฝ่ายปู่ย่า
ครับ
แต่พ่อเขาไม่ได้สนใจอะไรหรอกลูก
อืมครับก็คือบอก
ย่าทวดเขารักหลานมาก
อ๋อครับ
เมื่อวานย่าทวดเขาก็มาเยี่ยมเขารัก
ครับ ครับ อืมก็คืออยากได้หลานไปอยู่ด้วย
แก70 กว่าแล้วแกไม่พูดถึงเอาไปเลยเพราะว่าแกว่าตอนอยู่นู่นมาอยู่นี่แปลกมาก ว่าเจ้าอานนท์น่ะแปลกมากแปลกไงซนขึ้นกว่าเดิมไง
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้เป็นแบบ ไงโล่งเนาะบรรยากาศดี
ครับ
มีพื้นที่เนาะ
อยู่ในเมืองมันแคบนะลูก
ค่ะ
ครับ
บ้านติดกันเนาะ
ครับ
ถนนคอนกรีตก็ทางโค้งอะไรมันติดบ้านเลยอ่ะ
ครับ
อืม
หลานนอน5 นาทีเองมานี่นอนล่อเป็น2 ชั่วโมงเลย
อื มครับ
ก็เลยท่านก็ไม่พูดว่าเอาไปเลี้ยงไปอะไรหรอกท่านคิดถึงหลานท่านก็จะเหมารถ
ครับผม
มาหาหลานเองจ้ะ
อืมครับ
ก็ถือว่าดีจ้ะ
ครับครับ
ให้ความอบอุ่นทั้งทางนู้นทางนี้ญาติทวดเขาดีมากเลยจ้ะ
ครับผม ครับ อืมแล้วก็ประกอบกับหลานนี่ก็เป็นเด็กมีบุญเป็นเด็กมีเซนส์ด้วยเนาะแม่ครู
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือแม่ครูเนี่ยเคยมีโชคมีลาภ แล้ว FC ในทางช่องเนี่ยก็เคยมีโชคมีลาภกับหลานหลายงวดแล้ว รวมถึงงวดเมื่อกี้ด้วย50
50จ้ะ
ครับ ไม่แน่งวดนี้ก็อาจจะมา2ตัว3ตัวอีกก็ได้เนาะแม่ครู
จ้าก็ไม่แน่หรอกลูกแต่ 96นี่น่ารักจริงๆนะ
ครับ ครับก็คือเอาไว้ตั้งแต่แนวทางต่องวดแล้วก็อันนี้ก็เอาไว้เนาะแม่ครูเนาะ
699 ใช่ ใช่ ไม่เยอะหรอกเนาะแค่3 ตัวก็3 หางเนาะ2 ตัวก็2 หางเองใช่ไหมลูก
ครับ ครับ ก็มีเลขธูปที่ว่าจุดต่องวด
334ก็เป็น37เนาะ7 กับ4
ครับ ครับ
แล้ววันนั้นมีคนมา67เนาะ
อืมครับ
ได้ 167
ครับ
เขาเห็นเป็น4แม่ครูว่าเป็นเลข6ออก 2 ตัว67เลย
อ๋อ ครับ
จ้ะ
อืมก็แล้วแต่บุญ
ตั้งแต่หลานมาจุดธูปเขาก็
บ่เว้าถึงเลข
โอ้
ก็มีโชคมีลาภเรื่อยเนาะค่ะเนาะ
มีโชคมีลาภคือการจ้ะนั่นแหละ
ครับผม
ต่างประเทศเนาะ
ครับครับผม ก็ ส่วนตัวนี่แม่ครูชอบตัวไหนที่สุดครับสำหรับแนวทางทั้งหมด
แม่ชอบ69 96นี่แหละ
อ๋อครับพอดีเลยท่านผู้ชมคอมเมนต์มา
แล้วก็ใช่5 565ก็ชอบเหมือนกันนะ
ครับ
จริง
ครับ นี่แม่ครูว่าอัน FC คอมเมนต์มา96จะเป็น99หรือเปล่า หรือไม่อาจจะเป็น 99 ก็ได้เนาะ
ก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่
ครับ
ลูกแล้วแต่ดวงเนาะ
อืมครับ
แล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคของพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
FC ค่ะ
ครับงั้นให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเอาเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะ
96เป็น99ก็ได้หรือว่า
ค่ะ
FC จะตัดกลับเป็น6
เหลืออีกแค่2 วัน 3 วันก็ออกแล้วเนาะกับวัน
ครับ
หวยออก3 วันเนาะ
อืมครับนี่ท่านผู้ชมว่าเลขปู่ชอบกลับหัว แสดงว่าท่านผู้ชมท่านนี้เป็น FC ตัวจริง
ใช่ใช่
ที่รู้
ชอบกลับหัว
ครับที่รู้ว่าเลขปู่นี่ชอบกลับหัวแสดงว่าท่านผู้ชมท่านนี้ตามมาตั้งแต่งวดที่แม่ครูระดาถูก3ตัว
65 95ก็เป็นไปได้เนาะลูกนี่ที่เขียนลงนี่
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
ความฝัน
กลับหัวคือจั่ง665 995นะคะแม่
665เนาะลูกเนาะ
ครับ
แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ครับ
เป็น 95 ก็ได้
ผู้ลางคนก็เอาแต่ตรงๆแต่ว่าแอดมินกลับให้อยู่แต่ว่าเขาก็เอาแค่665 จั่งซี้เนาะ
กลับแล้ว จ้าลูก
ครับ
ใช่จ้ะ
แต่ตอนนี้น่าจะรู้กันหมดแล้วว่าเลขปู่ชอบกลับหัว
เขารู้แล้วแหละลูกเอ้ย
ครับ
บ่อยด้วยเนาะลูกเนาะ
ครับกลับหัวบ่อยนะครับ
จ้า
ก็เลยต้องกลับหัวเอาไว้นะครับงวดนี้ นะครับท้ายคลิปเนาะไปยังไงก็ขอขอบคุณแม่ครูมากๆนะครับสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับขอบคุณครับแม่ครูขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะลูกขอบคุณ
ับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่ครูลัดดานะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลขธูป334แล้วก็37กำข้าวสารได้96แล้วก็มี FC ฝัน72ความฝันแม่ครูลัดดา565นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ค่ะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ